คันนี้จูนแก๊ส แอล พี จี ยี่ห้อ AEB Real Time ด้วยนะฮะ ส่งงานครับ CRV Gen สาม สองจุดศูนย์ นะฮะ คันนี้ Remap แล้วก็จูนแก๊ส แอล พี จี ยี่ห้อ AEB Real Time นะฮะ แก๊สของเดิมมาท่วมเลย แรงดันก็สูงเกิน ของเดิมลูกค้าแจ้งว่ากินแก๊สพอสมควรจัดการให้เรียบร้อยฮะ CRV G สาม สองจุดศูนย์ นะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะครับ ช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจากส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิด ไอ เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่าง คันนี้จูนแก๊สผมวิ่งด้วยแก๊สนะฮะ ไป CRV G สาม สองจุดศูนย์ แก๊ส แอล พี จี ยี่ห้อ AEB เป็นไง ดูรอบฟาดซะก่อน ต่อเกียร์ก็เนียน คันนี้ remap ด้วยนะจ๊ะ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ